กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ราชินีและพระธิดาของนางอาศัยอยู่ด้วยกันในปราสาทที่สวยงามที่สุดในประเทศ เจ้าหญิงมีนางฟ้าที่เธอรักมาก นางฟ้าองค์นี้ช่วยคุ้มครองเจ้าหญิงน้อยเสมอมา วันหนึ่งเมื่อเจ้าหญิงเติบใหญ่ถึงวัยแต่งงาน เธอจึงตัดสินใจออกเดินทางไปพบเจ้าชายของอีกประเทศหนึ่ง ราชินีมอบกล่องใบหนึ่งที่บรรจุอัญมณีหลายชิ้นให้กับเจ้าหญิง หากมีใครล่วงรู้ว่าลูกเป็นเจ้าหญิง อาจเกิดอันตรายกับลูกได้ ฉะนั้นแม่จะให้ผู้ช่วยของแม่ไปกับลูก แทนที่จะให้ทหารไป นางฟ้าใจดีก็มีของขวัญสำหรับเจ้าหญิงเช่นกัน นางมอบม้าพูดได้นามว่าฟาลาดาให้กับเธอ
ฮิ ข้าพร้อมออกเดินทางแล้วเจ้าหญิง
ข้ายังมีอีกอย่างที่อยากมอบให้ท่านเจ้าหญิง นางฟ้ามอบผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งที่มีดาวสามดวงให้กับเจ้าหญิง เจ้าหญิงนี่คือผ้าเช็ดหน้าวิเศษ พกติดตัวท่านไว้ใช้ในยามจำเป็นนะ เจ้าหญิงบอกลาและขึ้นหลังฟาลาดา ส่วนผู้ช่วยของเธอขี่ลา หลายชั่วโมงต่อมาเจ้าหญิงซึ่งกำลังเดินไปตามทางในป่าก็รู้สึกเหนื่อยล้า เธอจึงหยุดพักผ่อน โอ้ข้ากระหายน้ำมากเลย เรามีน้ำอยู่ ท่านช่วยส่งน้ำให้ข้าหน่อยสิ แต่ผู้ช่วยสาวกลับดื่มน้ำที่เตรียมมา ขออภัยเจ้าหญิง ข้าก็กระหายน้ำเช่นกัน เลยดื่มจนหมดเลย ท่านไปหาน้ำเองสิ ข้าไม่ใช่คนรับใช้ของท่านนะ เจ้าหญิงประหลาดใจกับกิริยาหยาบคายของคนรับใช้ผู้นี้มาก แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร พวกเขาออกเดินทางต่อไปบนถนน หลังจากนั้นสักพัก เจ้าหญิงก็มาหยุดที่ริมน้ำพุ ท่านผู้ช่วย ท่านช่วยกรุณาตักน้ำจากน้ำพุให้ข้าหน่อยได้ไหม ขออภัยเจ้าหญิง บอกแล้วไงว่าข้าไม่ใช่สาวใช้ของท่าน ท่านก็ลงจากม้าแล้วไปตักน้ำเองสิ เจ้าหญิงกับฟาลาดาสบตากัน
ข้าว่าข้าชักสงสัยนางผู้ช่วยคนนี้แล้วล่ะ ท่านควรระวังตัวด้วยนะเวลาอยู่กับนางอะ
เจ้าหญิงลงจากหลังม้า นั่งลง และก้มลงไปดื่มน้ำจากฝ่ามือของตนเอง ทันใดนั้น จู่ๆผ้าเช็ดหน้าวิเศษก็เริ่มพูดขึ้น ระวังนะเจ้าหญิง ผู้ช่วยนางนี้อันตรายนัก แต่ในขณะที่เจ้าหญิงก้มตัวลงไปดื่มน้ำ ผ้าเช็ดหน้าวิเศษของเธอก็ร่วงตกลงไปในน้ำ โอ้ ไม่นะ เมื่อเห็นว่าผ้าเช็ดหน้าวิเศษล่องลอยไปกับสายน้ำแล้ว ผู้ช่วยสาวก็สบโอกาส <laughs> ทีนี้เจ้าก็ไม่มีพลังวิเศษแล้ว ตั้งแต่นี้ไปข้าคือผู้ออกคำสั่ง เจ้ามีหน้าที่รับคำสั่งเท่านั้น เอาล่ะ ถอดชุดเจ้าหญิงนั่นออก แล้วเอาไม้ข้า เอาชุดเหยๆของข้าไปใส่ซะ ตอนนี้ข้าก็คือเจ้าหญิง หากเจ้ากล้าบอกความจริงกับใครแล้วก็ ข้าเอาเจ้าเข้าคุกแน่ ผู้ช่วยสาวไม่เพียงแต่สวมใส่เสื้อผ้าของเจ้าหญิงเท่านั้น เธอยังปีนขึ้นหลังฟาลาดาและเริ่มออกเดินทาง ส่วนเจ้าหญิงตัวจริงก็ต้องขึ้นหลังลาตามเธอไปอย่างเชื่องช้าแทน หลังจากนั้นสักพักทั้งสองก็มาถึงวังของเจ้าชาย เมื่อเจ้าชายออกมาต้อนรับพวกเขา เจ้าชายก็คิดว่าผู้ช่วยสาวเป็นเจ้าหญิง แต่เจ้าชายก็สังเกตเห็นสาวใช้ผู้ซึ่งเป็นเจ้าหญิงตัวจริงด้วย เจ้าชาย นางเป็นแค่คนใช้ ไม่ต้องให้นางเข้ามาในวังกับเราหรอกค่ะ ถ้าให้ดี ควรหางานให้นางทำ นางจะได้ไม่ลืมตัว เจ้าชายจึงทำตามที่เธอพูด เขาแนะนำให้เธอรู้จักกับเด็กชายคนหนึ่ง นามว่าคอนราด เขาเป็นเด็กเลี้ยงห่าน
เจ้าไปช่วยคอนราดนะ จะได้เลี้ยงห่านเป็น
เจ้าชายที่รัก ข้ามีอีกเรื่องจะขอท่าน ท่านช่วยเอาม้าอารมณ์บูดตัวนี้ไปผูกได้ไหม ถ้าให้ดีเอาโซ่ล่ามมันไว้ด้วย ขามามันพยศนัก เจ้าชายจึงเรียกผู้ช่วยมาและสั่งให้เขาล่ามเจ้าม้าไว้ในคอก ผู้ช่วยสาวพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อปกปิดความลับและหลอกเจ้าชายต่อไป เจ้าหญิงตัวจริงรู้สึกเศร้าสร้อยและร้องไห้เมื่อรู้ว่าฟาลาดาจะโดนล่ามโซ่ เธอจึงรีบไปหาเขาที่คอกทันที ฟาลาดาผู้น่าสงสารยืนอยู่ตรงนั้น โซ่ตรึงเขาไว้ไม่ให้ขยับไปไหน โธ่ฟาลาดาเขาทำอย่างนี้กับเจ้าได้ยังไง
หากพระมารดาของท่านรู้เรื่องนี้แล้วก็ท่านต้องโมโหมากแน่เลยเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเดินจากม้าฟาลาดาไปอย่างเศร้าสร้อย และเริ่มต้อนฝูงห่านในทุ่งกับคอนราด หลังจากนั้นสักพัก ในขณะที่เธอนั่งพักอยู่บนโขดหิน เธอก็ปลดกิ๊บผมทองคำที่รัดเรือนผมอันสวยงามของเธอออก เมื่อคอนราดเห็นกิ๊บผมทองคำอร่ามเหล่านั้น เขาก็รีบเข้าไปใกล้ผมของเจ้าหญิง และอยากจะเอามันมาเป็นของตนเอง
กิ๊บหนีบผมทองคำข้าอยากได้กิ๊บหนีบผมทองคำ
อะปล่อยผมข้านะ จงพัดวายุพิโรธจงพัดตรงไปให้เร็วพัดหมวกคอนราดให้กระเด็นไปบัดเดี๋ยวนี้ณตอนนั้นเองกระแสลมแรงก็พัดจนหมวกของคอนราดหลุดลอยออกจากหัวไป คอนราดไล่ตามคว้าหมวกที่บินขึ้นไปบนเทือกเขาอยู่นานสองนานจนในที่สุดเขาก็จับมันไว้ได้ เจ้าหญิงมัดผมใหม่และซ่อนกิ๊บหนีบผมทองคำไว้ในผมของเธอ หลังจากต้อนฝูงห่านจนพระอาทิตย์ตกดินแล้วในที่สุดคอนราดกับเจ้าหญิงก็กลับมาที่วัง คอนราดรีบไปเข้าเฝ้าพระราชาทันที
ข้าไม่อยากทำงานกับยายคนแปลกหน้าที่ท่านส่งมาขอรับ ทำไมล่ะคอนราด นางเสียสติไปแล้วนางคุยกับม้าแล้วเป่าหมวกข้าจนกระเด็นแถมยังล้อเลียนข้าอีกงานการไม่ทำเลย
เมื่อได้ยินดังนั้นพระราชาก็เริ่มสงสัย วันต่อมาพระองค์จึงแอบตามเจ้าหญิงไป ตอนแรกเจ้าหญิงไปที่คอกม้าเพื่อไปคุยกับฟาราดาที่ถูกล่ามโซ่ไว้ พระราชาแทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น ม้าพูดได้ จากนั้นพระองค์ก็ตามไปที่ทุ่งหญ้าที่คอนราดกับเจ้าหญิงต้อนฝูงห่านอยู่เขาซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ หลังจากนั้นสักพักเขาก็สังเกตเห็นกิ๊บหนีบผมทองคำที่ติดอยู่บนผมของเจ้าหญิง จงพัดวายุพิโรธจงพัดตรงไปให้เร็วพัดหมวกคอนราดให้กระเด็นไปบัดเดี๋ยวนี้ หลังจากเอ่ยคำเหล่านี้ลมแรงก็เริ่มพัดกระหน่ำเข้ามาและพัดให้หมวกกระเด็นไปอีกครั้ง คอนราดวิ่งไล่จับหมวกของเขาไปจนถึงภูเขา ในขณะนั้นเจ้าหญิงก็ซ่อนกิ๊บหนีบผมทองคำเข้าไปในผมของเธออีกครั้ง เมื่อได้เห็นดังนั้นพระราชาก็ประหลาดใจมากและรีบกลับวัง คืนนั้นพระราชาเรียกตัวเจ้าหญิงมาเข้าเฝ้าพระองค์ทรงถามเธอเรื่องม้าฟาลาดาที่พูดได้กิ๊บหนีบผมทองคำและกระแสลมแรงณตอนนั้นเจ้าหญิงก็เริ่มร้องไห้ ข้าไม่อาจบอกพระองค์ได้ท่านราชาหากข้าบอกข้าจะโดนขัง
ไม่ต้องกลัวที่จะบอกความจริงสาวน้อย บอกมา
เจ้าหญิงจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นให้พระราชาฟัง
งั้นเจ้าก็คือเจ้าหญิงตัวจริง ไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้ ไปเตรียมตัวให้สมเป็นเจ้าหญิงเถอะ
พระราชารีบเรียกเจ้าชายมาเข้าเฝ้าและเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง ในคืนเดียวกันนั่นเองเจ้าชายก็จัดงานเลี้ยงขึ้นในวังโดยที่ไม่บอกอะไรกับเจ้าหญิงตัวปลอมเลย เจ้าหญิงตัวจริงนั่งอยู่ข้างเจ้าชายด้านหนึ่งส่วนเจ้าหญิงตัวปลอมก็นั่งอยู่อีกข้าง ความงามของเจ้าหญิงตัวจริงนั้นเปล่งประกายเหลือเกินแต่เจ้าหญิงตัวปลอมกลับจำเธอไม่ได้ นางคนนี้เป็นใครกันมาทำอะไรที่งานเลี้ยง นางไปเอาอัญมณีแพรวๆพวกนี้มาจากไหนนะ แถมยังชุดสวยนั่นอีก
เอาล่ะ ท่านขุนนางทั้งหลายข้ามีเรื่องมาเล่าให้ฟัง โปรดฟังข้า
พระราชาเริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าหญิงให้ฟังประหนึ่งว่าเป็นเรื่องราวของคนอื่น ตอนจบพระองค์ทรงถามทุกคนว่าเราควรลงโทษบุคคลที่พูดโกหกหลอกลวงผู้อื่นอย่างไร ต้องลงโทษนางคนที่โกหกให้สาสมท่านราชา เราต้องใช้โซ่ล่ามเท้านางและขังนางไว้ในคุกตลอดกาล
จริงหรือ แต่คนที่โกหกในเรื่องนี้ก็คือเจ้า ในเมื่อเจ้าเลือกบทลงโทษให้ตัวเองแล้ว ทหารนำตัวคนโกหกผู้นี้ออกไปให้พ้นหน้าข้า
ดังนั้นผู้ช่วยสาวจึงต้องทนรับบทลงโทษจากการทำลายชีวิตเจ้าหญิงด้วยคำพูดโกหก คืนนั้นเจ้าชายสู่ขอเจ้าหญิง จากนั้นทั้งสองจึงไปที่คอกและช่วยฟาราด้าออกมา
ในที่สุดความจริงก็กระจ่างเจ้าหญิง หากพระมารดาอยู่ตรงนี้ท่านก็คงจะมีความสุขจนร้องไห้
เจ้าหญิงและเจ้าชายจึงเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุข และนางฟ้าใจดีก็คอยปกป้องคุ้มครองพวกเขาจากสิ่งชั่วร้ายตลอดไป